สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวรองเท้านะคะ รองเท้าวิ่งรองเท้ากีฬานะคะ ของ Sketcher นะคะ เป็นรองเท้าที่ใช้จริงนะทุกคนนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคู่นี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ ส้นแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่มีหน้าเท้าที่กว้าง บอกเลยนะคะว่ามีหน้าเท้าที่กว้างนะ ข้างในเขาจะนุ่มมาก นุ่มมากๆนะคะ บอกเลยว่าใช้เดินใช้วิ่ง ใส่ไปทำงานเหมาะมากๆ แล้วส้นเขาก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ สูงประมาณ 1 นิ้ว 1 นิ้ว 1 นิ้ว 1 เซน 2 เซนอะประมาณนี้ คือใส่แล้วดีมาก แล้วก็ของเขาจะ texture นุ่มนะคะ เขาจะเป็น Slip in Sketcher นะคะ ซึ่งตัวรุ่นนี้สามารถที่จะใส่ปั่นลงไปกับเครื่องซักผ้าได้เลยนะ รุ่นเขาดีมากๆเลยนะทุกคน ก็มาแนะนำนะคะ แล้วก็มาบอกพิกัดนะคะ ว่าตัวนี้ Sketcher ใครที่มีหน้าเท้ากว้างหรืออยากใส่รองเท้าแบบเดินสบายๆนะคะ เดินไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ ข้างในเขาจะแบบเท้ากว้างแบบไม่มีการใส่แล้วแบบ กัดหรืออะไรใด ๆ เลยนะ ตัวนี้บอกเลยดีมากๆ แล้วก็สามารถซักลงไปกับเครื่องซักผ้าได้ด้วยค่ะ แนะนำเลย